ดาราสาวชื่อดังเผยช่วงชีวิตเผชิญโรคนี้ 4 ปี ป่วยหนักจนเบรกงาน ย้อนช่วงชีวิตป่วยจนต้องเบรกงาน โรคที่หลายคนเผชิญคงไม่พ้นกับโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท เช่นเดียวกับนักร้องนักแสดงสาวชื่อดัง ปุยฝ้าย ณัฐพัฒน์ วิภัทรเดชตระกูล หรือปุยฝ้าย AF ซึ่งสาวปุยฝ้ายเมื่อปี 2564 เคยประสบปัญหาสุขภาพ มีอาการหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทกำเริบ จนกล้ามเนื้ออ่อนแรง และเข้ารับการผ่าตัดด่วนมาแล้ว การป่วยครั้งนั้นป่วยนานถึง 4 ปี ทำให้เธอหยุดรับงานละครไปนาน แต่งานพิธีกรและร้องเพลงยังมีอยู่บ้าง เมื่อเข้ารับการรักษาคุณหมอบอกว่ามีหินปูนเกาะที่เส้นประสาท เนื่องจากหมอนรองกระดูกแตกแล้วปลิ้นออกมาทิ่มไปที่เส้นประสาท ซึ่งมีความเสี่ยงจะเป็นอัมพาตและอัมพฤกษ์ ซ้ำยังประสบอุบัติเหตุพลาดตกบันได พอลุกขึ้นมากระดูกสันหลังปูดออกมาอีก เลยต้องรีบผ่าตัดทันที